สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสุริยะใส Channel ประจำวันนี้แน่นอนมาตามสัญญาครับ การมอนิเตอร์ ติดตามตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วม จะไปถึงขั้นอุทกภัยแบบปี 54 หรือเปล่า หรือจะรุนแรงขนาดไหนอย่างไร ผมคิดว่า วันนี้จะลองไขข้อสงสัยข้อข้องใจดูว่า โอกาสที่จะเกิดภาวะ อุทกภัยซ้ำรอยปี 54 เนี่ย ตัวเลขในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันบอกอะไรเราได้แค่ไหนอย่างไรนะครับทีมงานเราลองขุดคุย ค้นคว้าแล้วก็เก็บข้อมูลย้อนหลังไปเป็น10 ปีมาดูเทียบเคียงตัวเลขปีต่อปีด้วยนะครับเพื่อ ตอบข้อสงสัยของท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยผมพูดไปว่าเรายังมีด่านที่ต้องระวังอีกอย่างน้อย 2-3 จุด ที่จะบอกว่าเราพ้น หรือลอยตัวไม่ต้องกังวลเหมือนปี 54 แล้วเนี่ย ยังไม่สะเด็ดน้ำแบบนั้นยังเป็นภาวะที่ต้องเฝ้าระวัง อย่างมีนัยสำคัญเพราะบางตัวเลขก็ น่าจะหายใจคว่ำแม้ภาพรวมจะไม่ต้องตื่นตระหนกขนาดนั้นก็ตาม ย้ำนะครับภาพรวมเนี่ย ตัวเลขภาพรวมในหลายหลายตัวเนี่ยยังไม่น่าตื่นตระหนกขนาดนั้นเพียงแต่ต้องไม่ประมาทโดยเฉพาะ ตัวที่หนึ่งที่เราบอกว่า พายุ ที่ประชาคมโลกต้องเจอทุกประเทศต้องเจอเนี่ย ในโลกใบนี้เนี่ยนะครับปีนี้เขาคาดการณ์ว่าจะมีประมาณ25ลูก เราเจอไปแล้ว8ลูกไทยเจอบ้าง เกิดแถบอื่นบ้างนะครับ แล้วก็โชคดีนะครับลูกที่9เนี่ยที่เรียกว่าพายุมุ่ยฟ้าเนี่ย ที่ก่อตัวที่ทะเลจีนใต้ล่าสุดเนี่ยนะครับ มันไม่มาทางเรานะครับเปลี่ยนทิศ ขึ้นไปทางเหนือไปทางไต้หวันโชคดีไปเราไม่เจอ นะครับแต่ก็เหลืออีก10กว่าลูกอ่ะ ต้องไล่ดูกันขออย่าให้เจอนะครับอย่าให้ซ้ำแบบ54เจอจังๆก็ไป5ลูกทีๆเนี่ยโอ้โหเราเอาไม่อยู่นะครับสุดท้ายก็ เละเทะกันอย่างที่เห็นนะครับเมื่อ10ปีที่แล้วนะครับ ก็ต้องตามกันต่อนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการบริหารจัดการ คูคลองหนองบึง ลุ่มน้ำทั้งหลายแหล่เนี่ย ซึ่ง ก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่เรื่องการบริหารจัดการเนี่ยนะครับอำนาจเก่าอำนาจใหม่โยงอีลุงตุงนางไปหมดลากมาได้ยังไงไม่รู้นะครับมันโยงกันจะได้เนี่ย เดี๋ยวไปว่ากันในตอนท้ายนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่เราอาจจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดหรือบางเรื่องเป็นเรื่อง ฝนฟ้าหรือว่าเป็นเรื่องภัยพิบัติหรือมันเป็นเรื่องการบริหารจัดการกันแน่เดี๋ยวเราจะลองชี้ประเด็นเรื่องราวเหล่านี้ดูนะครับผมจะเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ มาดูปริมาณน้ำฝนณวันที่11 กันยาแล้วกัน ถ้าย้อนไปตั้งแต่ปี 35 นะครับก็คือเมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ไล่มาปี 54 ปี 64 ล่าสุดปีนี้ปี 65 เนี่ย เทียบเคียงปริมาณฝนสะสมเนี่ย มันเท่าไหร่อย่างไรกันแน่ย้อนไปดูปี 2535 คือเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ย้อนไปให้ไกลเลยแล้วกันนะครับมันจะได้เห็นความต่อเนื่องหน่อยไม่ตัดตอนประวัติศาสตร์ด้วยปี 35 เนี่ยนะครับปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ปริมาณฝนสะสมนะครับอยู่ที่837 มิลลิเมตร นะครับก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่น้อยนะครับปี 54 ปริมาณฝนสะสม อยู่ที่ 1,452 มิลลิเมตร นี่ปี 54 ถัดมา 10 ปีปี 64 ปี 54 ผมจำไม่ได้ช่วงน้ำท่วมเนี่ยปริมาณ ฝนสะสมเนี่ย 1,452 มิลลิเมตรเนี่ยเยอะมาก นะครับเยอะไม่เยอะก็นึกถึงภาพน้ำท่วมใหญ่ปี 54 แล้วกัน ถัดมาอีก 10 ปีปีที่แล้วปี 64 เนี่ยนะครับ ปริมาณฝนสะสมอยู่ที่ 1,104 มิลลิเมตร 1,104 มิลลิเมตร และล่าสุดปีนี้ปี 65 ณ วันที่ 11 กันยาเหมือนกันหมดนะครับที่ไล่มา4ช่วงเนี่ย เราเอาเฉพาะตัดเฉพาะ 11 กันยาเนี่ยนะครับปี 65 อยู่ที่ 1,373 มิลลิเมตร นี่ปริมาณฝนสะสมนับเมื่อวานเนี่ย ซึ่ง ถ้าเอาปี 65 ไปเทียบกับปี 54 เรายังน้อยอยู่น้อยกว่าปี 2554 ซึ่งมี ปัญหาเรื่องน้ำท่วมใหญ่เนี่ยอุทกภัยมหาอุทกภัยเนี่ย ปี 54 1,452 มิลลิเมตร ปี 65 1,373 มิลลิเมตรยังห่างกันก็ประมาณสัก 180 นะครับตัวเลขประมาณนั้นซึ่งถามว่ามันใกล้เคียงไหมไม่ใกล้เท่าไหร่แต่ว่า ก็ยังประมาทไม่ได้โดยเฉพาะตัวแปรเรื่องพายุที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าถ้า มันเป็นปัจจัยที่มันควบคุมไม่ได้หรอกเราไม่มีการคาดการณ์ได้ขนาดนั้นเป็นเดือนเป็นอาทิตย์ว่า พายุจะก่อตัวที่นั่นที่นี่แล้วจะพัดไปทางไหนอย่างไรมันแล้วแต่ทิศทางของลมสารพัดด้วยปัจจัยทางธรรมชาติยากจะคาดการณ์เหมือนกันครับซึ่งต้องไปคำนวณคู่กันฉะนั้นโดยตัวเลขที่เรียกว่าปริมาณฝนสะสมเนี่ย ยังไม่ต้องวิตกกังวลขนาดนั้นยังห่างจากปริมาณฝนสะสมในปี 54 อยู่นะครับ ตัวชี้วัดตัวที่ 3 ซึ่งต้องมาดูกันต่อเนี่ยนะครับคือเรื่องของระดับน้ำทะเล นะครับปี 54 เนี่ย ระดับน้ำทะเลอยู่ที่ครับ 2.53 เมตร 2 เมตรครึ่ง นะครับ ระดับน้ำทะเลซึ่งเป็นระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางเนี่ย ปี 54 เนี่ยสูงถึงขั้นต้องเรียกว่าสูงมากนะครับคือมันสูงจนล้นเจ้าพระยาเราจะเห็นนะครับ แม่น้ำหลายสายเนี่ยมันล้นทะลักออกข้างแม่น้ำ ทุกสายนะครับทำให้น้ำไหลบ่าลงมาจากเหนือลงมากรุงเทพปริมณฑลเนี่ยสุดท้ายเราก็เอาไม่อยู่เนี่ยนะครับ ปี 54 ระดับน้ำทะเลสูงไปที่ 2.53 เมตร 10 ปีกว่าผ่านไปปี 65 ณ ปัจจุบัน ระดับน้ำทะเลสูงอยู่ที่ 1.76 เมตร นะครับ 1.76 เมตรปี 65 เนี่ยปีนี้นะครับ วัดกันที่สถานีกองบัญชาการกองทัพเรือด้วย นะครับถามว่าสูงมากไหมก็ ถือว่าปริมาณน้ำมากนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นน่าห่วง เมื่อเทียบเท่ากับตัวเลขของปี 54 ยังต้องลุ้นคล้ายๆกับตัวเลขปริมาณฝนสะสมแหละ ยังต้องลุ้นตัวแปรเรื่องพายุ ด้วยนะครับว่าจะเข้าไม่เข้าอีกไหม ความหนาแน่นของฝนการตกชุกเวลาหรือกระทั่งการจัดการการระบายน้ำด้วยนี่ก็เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญเหมือนกัน นะครับนั่นเป็นเงื่อนไขตัวที่2ตัวที่3นะครับโทษทีครับตัวที่4คือ ไปดูเรื่องน้ำตามลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับตัวเลขที่ทีมงานเราค้นพบเนี่ย นะครับมี แม่น้ำเจ้าพระยาและก็ลุ่มน้ำสำคัญสำคัญหลายจุดเนี่ย ที่เราไปเทียบเคียงกับปี 54 เมื่อปีอุทกภัยใหญ่เนี่ย มีอยู่ 3 จุด นะครับที่ต้องจับตาเพราะว่า ถือว่าเป็นภาวะที่ มันเกินน้ำมากแล้ว คือเป็นภาวะที่น้ำล้นตลิ่งแล้ว คือเก็บไม่อยู่แล้วมันล้นแล้วนะครับเอาไม่อยู่แล้วมีเช่น ที่ สะพานเดชาสะพานเดชาดิอยู่ตรง แถบ นครสวรรค์นะครับซึ่งถ้าใครจำได้น้ำท่วมใหญ่ช่วงปี 54แถวนครสวรรค์นี่รับเต็มๆเลยนะครับแช่อยู่นาน จุดที่ 2 คือ คลองบางหลวงใกล้ๆนี่เองนะครับ จังหวัดอยุธยาอันนี้ก็น้ำล้นตลิ่ง ขึ้นสีแดงแล้ว นะครับจุดที่ 3 คือ บางปะอิน นะครับ นี่ก็เป็นน้ำล้นตลิ่งนะครับ3จุดนี้ก็เป็นภาวะที่น้ำมากแล้ว นะครับคือรับมือไม่อยู่แล้วนะครับฝนหนาแน่นฝนตกชุกนี่เป็นเฉพาะ จุดที่เรียกว่าเป็น น้ำที่เกิดจาก ปริมาณน้ำฝนนะครับที่ตกชุกกันหนาแน่นนี่แหละไม่ได้เกี่ยวกับน้ำเหนือนะ เพราะถ้าไปดูเขื่อนหรือจะไปดูตัวปัจจัยตัวที่5ในเรื่องเขื่อนเนี่ยมันเป็นตัวบอกอีกทีว่าน้ำเหนือมาไหมเนี่ย นะครับลำพัง54เนี่ยที่เราเจอหนักคือมวลน้ำจากทางเหนือ มันลงมาเป็นกองทัพเลย เพราะน้ำล้นเขื่อนนะครับซึ่งในปี 65 เนี่ยตัวเลขยังทำให้สบายใจอยู่ณเวลานี้ยังสบายใจได้อยู่ นะครับอย่างที่บิ๊กป้อมท่านพูดท่านบอกว่าไม่มีทางเหมือนปี 54 เพราะท่านอาจจะดู ตัวเลขจากเขื่อนก็ได้ว่าเขื่อนที่แบกรับน้ำอยู่ในขณะนี้เนี่ยแบกได้กี่เปอร์เซ็นต์รับได้กี่เปอร์เซ็นต์ยังต้องแบกได้กี่เปอร์เซ็นต์ท่านดูตัวเลขนี้อาจจะสบายใจเดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขนะครับปริมาณน้ำในเขื่อนใหญ่ๆนะครับเช่นเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากเนี่ย ปี 54 นะครับ อยู่ที่ช่วงน้ำท่วมหนักๆเนี่ย นะครับอยู่ที่ 91% เลย 12,288 ล้านลูกบาศก์เมตร มันเยอะมาก แต่ว่าปี 65 เนี่ย นะครับกันยานี่นับกันยา นะครับนับกันยาเนี่ยปี 65 เนี่ยเขื่อนภูมิพลในขณะนี้ รับน้ำอยู่ที่ 55% นะครับ แต่ในขณะเดียวกันปี 54 เขื่อนภูมิพลรับน้ำที่ 91% ปีนี้แค่ 7,437 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็พูดง่ายๆก็ยังแค่ 55% เองก็อาจจะยังสบายใจได้ว่าอย่างนั้นนะครับ ไปดูอีกเขื่อนใหญ่เขื่อนหนึ่งสิริกิติ์ ครับเขื่อนสิริกิติ์เนี่ย คือเขื่อนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ปี 54 ในกันยา เวลาเดียวกันเนี่ยวันเดียวกันเนี่ยนะครับ ระดับน้ำอยู่ที่ 5,495 ล้านลูกบาศก์เมตรพูดง่ายๆคือ 100% เต็มเลย ปี 54 ช่วงเวลาเดือนกันยาช่วงเวลาเนี้ย ล้นแล้วพูดง่ายๆ 100% แล้วเต็มที่แล้วมาอีกเม็ดหนึ่งก็ล้นนะครับ แต่ปี 65 เนี่ยอยู่ที่แค่ 58% คือ 5,580 ล้านลูกบาศก์เมตร นะครับความจุ ปริมาณน้ำในขณะนี้แค่ 58% ในเวลาเดียวกัน แต่ถ้าปี 54 นี่คือกันยาปี 54 นี่คือ 100% ท่วมละ ล้นละพูดง่ายๆไปดูอีกเขื่อนหนึ่งคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยปี 54 เวลาเนี้ยเดือนเนี้ยกันยาเนี่ยความจุน้ำล้นเลยครับ 134% คือ 1,050 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่เวลานี้ปีนี้ แค่ 35% คือ 307 ล้านลูกบาศก์เมตรพูดง่ายๆ ยังรับได้อีกเยอะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ อีกเขื่อนคือลำตะคองนะครับลำตะคองเนี่ย ปี 54 350 ล้านลูกบาศก์เมตรคือล้นเขื่อน 112% นะครับเกินที่เขื่อนจะรับไหวพูดง่ายๆแต่ปีนี้นะตอนนี้อยู่ที่ 71% หมายความว่ายังตัวเลขยังไม่น่าตกใจเท่าที่ควรนะครับซึ่งถ้าจะบอกว่าถ้าจะไปฟันธงว่าเอ้ย54เนี่ยเราจะซ้ำรอยหรือเปล่า ถ้าตัวเลขแค่นี้ณวันนี้เวลานี้เนี่ยไม่น่ากังวล น้ำเหนือยังไม่น่าห่วงนะครับยังรับมือได้อีกเยอะเลยแหละ นะครับ แต่ว่า กลับมาที่กรุงเทพปริมณฑล ภาพข่าวเรื่องน้ำท่วมเนี่ยทำไมมันดู เต็มไปหมดในสื่อทั้งสื่อหลักสื่อใหม่สื่อโซเชียลเต็มไปหมด บางที่ก็ท่วมหนักจริงๆแล้วระบายไม่จบโดยเฉพาะแถว ลาดกระบัง นะครับ รังสิตปทุมธานีเช่นนี้สองจุดเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งหลักสี่ดอนเมือง แจ้งวัฒนะแถวนี้ก็กว่าจะระบายได้ก็ไม่ธรรมดารังสิตนี่ก็ยังต้องลุ้นเลยนะครับว่าวันนี้จะรอดไม่รอดเพราะว่าฝนตกมาทีไรนี่ก็ขังอยู่ตั้งนานอ่ะ30 เซน40 เซนบางจุดที่ปาเข้าไปเกือบครึ่งเอวแล้วอย่างเงี้ยนะครับ50 เซนอย่างเงี้ย ก็มันน่าคิดว่าเอ๊ะแล้วสองจุดนี้ในเมื่อน้ำเหนือไม่มานะครับน้ำเหนือยังเอาอยู่ยังไม่น่ากังวลมากแล้วทำไมคนถึงตื่นไปขนาดนั้นแน่นอนภาพหลอนจากความทรงจำที่เจ็บปวดเมื่อปี54มันอาจจะยังหลอนอยู่ต้องยอมรับนะครับน้ำตกพายุมา น้ำท่วมทีไรภาพ54มันไหลมาจริงๆนะครับ ห้ามกันไม่ได้แต่ว่าอย่าไปตื่นตระหนกขนาดนั้นปัญหาคือว่าการบริหารจัดการต่างหาก นะครับของกรุงเทพ ของผู้ว่าของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งรัฐทั้งเอกชนนี่แหละนะครับว่าเราเป็นเอกภาพมีประสิทธิภาพสรุปบทเรียนทำงานร่วมกัน เป็นทีมได้แค่ไหนอย่างไรเนี่ยอย่างวันนี้ที่เห็นภาพเนี่ยผู้ว่าจังหวัด ปทุมผู้ว่าหมูป่าก็บอกว่าเอ๊ะแปลกใจเหมือนกันทำไม กรุงเทพระบายน้ำมารังสิตทางเดียว ทำนองนั้นแม้กระทั่งนักวิชาการบางท่านก็บอกว่าทิศทางการระบายน้ำมันเปลี่ยนไป ทำไมเดี๋ยวนี้มาทางรังสิตหมดรังสิตเลยจมดาราใหญ่อาวุโสท่านหนึ่งดาราดังผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่า มันรังสิตเป็นอะไรทำไมต้องผันน้ำเปลี่ยนทิศทางระบายน้ำมาทางนี้อย่างเดียว ลาดกระบังก็เช่นกันมีคนตั้งคำถามเอ๊ะคลองประเวศเนี่ยไม่สามารถระบายน้ำขึ้นไปทาง เขตพระโขนงเขตกรุงเทพได้หรือเปล่า หรือต้องการเบี่ยงไปทางไหนอย่างไร มันกลายเป็นเรื่องจังหวัดใครจังหวัดมันหรือเปล่า ผมคิดว่านี่เป็น point สำคัญว่า มันเป็นเรื่องบริหารจัดการหรือเป็นเรื่องภัยธรรมชาติกันแน่ ภัยธรรมชาติอาจจะไม่ได้ใหญ่โตเท่าปี54ปี54ปัญหาการบริหารจัดการก็มีปัญหามากทีเดียว ปีนี้ก็เริ่มจะที่มันทำให้คนวิตกหนักเข้าไปอีกเป็นเรื่องบริหารจัดการเช่นอยู่ๆมีคนไปบอกว่า ฝนตกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยหนักที่สุดในรอบ40ปีอะ แต่ตัวเลขมันบอกว่าไม่ใช่ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการให้ข้อมูลเลยพวกนี้อาจจะต้องยืนยันที่ข้อเท็จจริงที่น่าเชื่อถือได้เหมือนกันแล้วหน่วยงานที่จะพูดเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับกรมอุตุนิยมวิทยากรมชลประทานหน่วยงานด้านน้ำนะครับเขื่อนกฟผ.พวกนี้ต้องบูรณาการนะครับต้อง บริหารจัดการให้เป็นเอกภาพกว่านี้และให้ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกัน รวมทั้งผู้ว่ากรุงเทพกับ ปริมณฑลปทุมนนทบุรี สมุทรปราการนี่ท่วมหมดแล้วเนี่ยนะครับมานิดๆหน่อยๆนี้ก็ขังกันอยู่เป็น 2-3 วันน่ะได้แต่ภาวนาระบายน้ำด้วย วิทน้ำออกจากบ้านจาก ที่ทำงานด้วยแล้วก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกซ้ำด้วยหรือเว้นวรรคสัก3วันค่อยมาใหม่กลายเป็นสภาพอย่างนี้ไปผมคิดว่าถึงเวลาที่ผู้ว่ากทมและก็ ปริมณฑล 3-4 จังหวัดต้องคุยกัน อย่าให้มีภาพแบบคล้ายๆกับจังหวัดผมไม่ท่วมจังหวัดคุณท่วมแต่ใช้วิธี ระบายน้ำไปใส่จังหวัดอื่นอันนี้ก็ต้องระวังนะครับจริงไม่จริงไม่ทราบแต่ผมคิดว่านี่มันสะท้อนการทำงานที่ไม่ค่อยจะเป็นเอกภาพ นะครับอย่าให้ซ้ำรอยปี54ฉะนั้นต้องทบทวนการทำงานใหม่ของภาครัฐเอกชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเป็นเอกภาพมากกว่านี้ครับ อย่าลืมนะครับเรายังจะติดตามต่อ นะครับอาจจะ วันต่อวันในบางช่วงดูสถานการณ์ไปทีมงานเราจะมอนิเตอร์เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ